สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พระอรหันต์นั้นแม้ว่าท่านจะเสวยวิบากกรรมต่างๆ ก็จะเกิดขึ้นเพียงในชั้นปัญจทวารวิถีเท่านั้น ไม่มีการเสวยวิบากกรรมทางมโนทวารวิถีเลย เนื่องจากท่านเหล่านั้นสามารถทรงอารมณ์นิพพาน อารมณ์ปล่อยวางได้ เมื่อเข้าสู่กามชวนะก็จะเกิดอนุโลมญาณขึ้น3ขณะจิต ทรงอารมณ์ไตรลักษณ์ เมื่อเข้าสู่โลกุตตระชวนะก็จะเกิดผลจิตขึ้น ทรงอารมณ์นิพพาน เมื่อจบรอบเสวยวิบากกรรมแล้วก็เข้าสู่ภวังค์ต่อไป ไม่มีตถาลัมพนจิตเกิดขึ้นมาหน่วงอารมณ์ไว้จึงไม่มีอารมณ์เหลือค้างอยู่แล้วไปกระทบภวังค์ต่อ จึงไม่มีการเสวยวิบากกรรมในชั้นมโนทวารวิถี การเสวยวิบากกรรมทางปัญจทวารวิถีเริ่มจากรูป เสียง กลิ่น รส สิ่งที่สัมผัสกายมากระทบกับตา หู จมูก ลิ้น และกาย แล้วเกิดปัญจารมณ์ขึ้นมา มีรูปารมณ์เป็นต้น โดยไม่มีเหตุหกเข้ามาเกี่ยวข้อง เนื่องจากไม่มีเจตนาที่จะไปทะยานอยากในอารมณ์หกเหล่านั้น เพียงแต่เกิดขึ้นจากการเสวยวิบากกรรม ซึ่งเป็นผลของอกุศลกรรม หรือกุศลกรรมที่เคยทำไว้เท่านั้น เมื่ออารมณ์หกมากระทบกับภวังค์จนสามารถตัดกระแสภวังค์ให้ขาดได้ ปัญจทวาราวัชนะจิตหรือมโนธาตุจึงเกิดขึ้นมาพิจารณาอารมณ์หกนั้นว่าเข้ามาทางทวารไหน ทวิปัญจวิญญาณ จึงเกิดขึ้นมารับรู้อารมณ์ ต่อจากนั้นสัมปติชนะจิตก็ขึ้นมารับอารมณ์ต่อแล้วตกทอดไปยังสันตีรณจิตเพื่อทำการพิจารณาไต่สวนอารมณ์นั้น โวทัพพนจิตจึงเกิดขึ้นมาตัดสินอารมณ์แล้วเกิดชวนะจิตขึ้นมาเสวยอารมณ์ซึ่งในชวนะจิตในกามวิถีก็จะเป็นอารมณ์ไตรลักษณ์และในโลกุตระ วิถีและในโลกุตระชวนะจิตก็เป็นอารมณ์นิพพานจากผลจิตจึงไม่มีอารมณ์หรือเวทนาใดๆเกิดขึ้นมาทำให้ชวนะจิตเสวยอารมณ์นั่นเองจิตที่เกิดขึ้นล้วนเป็นอเหตุกจิตทั้งสิ้น สำหรับในทางมโนทวารวิถี เนื่องจากอรหันตมรรคได้ประหารอกุศลจิต12ไปได้หมดสิ้นแล้ว เป็นสมุจเฉทประหาร จึงไม่มีอารมณ์จากอกุศลจิตเกิดขึ้นมากระทบภวังค์เลย และที่สำคัญคือพระอรหันต์ท่านจะไม่มีเจตนาใดๆ ทั้งในกุศลธรรมและอกุศลธรรม จะมีเพียงอัพยากฤตธรรม ที่ประกอบด้วยเหตุอโลภะ อโทสะ และอโมหะเท่านั้น ซึ่งเป็นกิริยากิจและวิบากจิตเท่านั้น จะไม่มีกุศลจิตเกิดขึ้นมาอีกเลย เมื่อไม่มีเจตนาใดๆ ย่อมไม่มีผลในภายภาคหน้า เมื่อไม่มีเจตนาเจตสิก สัพพจิตตสาธารณเจตสิก ย่อมไม่เกิดขึ้นทั้งหมด อันได้แก่ผัสสะ เวทนา สัญญา เจตนา เอกัคคตา ชีวิตินทรีย์ และมนสิการ ทำให้ไม่มีการปรุงแต่งขึ้นมา หรือเป็นอสังขตธรรมนั่นเอง เมื่อเวทนาดับ ตัณหา อุปทาน ภพ อวิชชา และสังขารก็ดับด้วย เมื่อสังขารดับ วิญญาณ นามรูป สลายตนะ ผัสสะ และเวทนาก็ดับ เมื่อเวทนาดับ ตัณหา อุปทาน ภพ ชาติ ชรามรณะก็ดับ เมื่ออาการ20อันได้แก่เหตุในอดีต5ผลในปัจจุบัน5เหตุในปัจจุบัน5และผลในอนาคต5ดับลงไปหมดแล้ว ก็ไม่เหลือเหตุปัจจัยอะไรให้มีการปรุงแต่งต่อไปอีก เป็นการสิ้นสุดในสังสารทุกข์นั่นเอง ปฏิจจสมุปบาทดับลงไปทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการเวลา3องค์12อาการ20เงื่อน3สังเขป4วัฏฏะ3และมูล2รวมทั้งหมด7ในนี้ก็ดับลงไปทั้งหมดทั้งสิ้น ปฏิจจสมุปบาทเมื่อเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นที่ภวังคจิต เมื่อดับลงไปแล้วก็เหลือภวังคจิต ดังนั้นสิ่งที่เหลือก็คือภวังคจิตที่ประกอบไปด้วยปัญญาหรือวิชชาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นพุทธะเป็นจริมกะจิตเป็นนิพพานธาตุเป็นสิ่งที่เที่ยง ไม่เป็นทุกข์เป็นบรมสุขสันติสุขและเป็นอนัตตา ภวังคจิตเป็นผู้รู้คือรู้อารมณ์นิพพานนั่นเอง จึงไม่มีการรับอารมณ์อื่นๆเข้ามาปรุงแต่ง จึงเป็นอสังขตธรรมนั่นเอง